นั่งนี่แหละก็นั่งอย่างนี้มันเห็นเลขมันลอยลอยไปลอยมาแต่มันเลขตัวเดียวมันลอยคือเลขสาม
อ๋อ
มันลอยผ่านหน้าเราไป แล้วมันก็หายไป
ครับ
สักพักหนึ่งก็ลอยมาอีกแล้วไอ้สาม วะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสะภควโตสาวก
มิตฝันแต่ต่องวดแล้วใช่ไหมพ่อ
นิมิตฝันแต่ต่องวดน่ะ
ครับ
นิมิตนะ
ครับ
แต่ฝันสองครั้งแต่ต่องวดก็ฝัน
ครับ ครับ เห็นคุณพ่อว่ามี เอฟ ซี ทางช่องนี่โทรมาขอเลขต่างประเทศใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม พ่อบอกไปสามศูนย์ตัวเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ตัวเดียว
เมื่อคืนนี่เนาะ
เมื่อคืน
อืม ครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นนิมิตที่จะไปออกรัฐบาลไทยหรือเปล่า แต่ว่าคุณพ่อนี่บอกว่าลองไปต่างประเทศดูใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ พอได้นิมิตแบบนี้ก็ว่าลองไปต่างประเทศดูว่าอย่างนั้น
อ๋อ
พอพูดบอกปั๊บมันก็ออกจริงๆเลยก็เอ๊ะแปลกดีตัวเดียวด้วย
อ๋อ ครับ ไม่เห็นเห็นเป็นยังไงพ่อ
นิมิตว่านั่งนี่แหละก็นั่งอย่างนี้มันเห็นเลขมันลอยลอยไปลอยมาแต่มันเลขตัวเดียวมันลอยคือเลขสาม
อ๋อ
มันลอยผ่านหน้าเราไป แล้วมันก็หายไป
ครับ
สักพักหนึ่งก็ลอยมาอีกแล้วไอ้สามตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อ ฝันกี่รอบพ่อ
โอ้โหมันลอยมาหลายรอบเหลือเกินลอยมาให้ดูอ่ะมันผ่านไปก็สักพักหนึ่งแล้วมันก็ลอยมาให้เห็นอีก
ครับ ครับ
ตัวเดียวน่ะให้เห็นแต่เลขสามตัวเดียว
อืม
เนี่ยนิมิตคืนวันทับงวด
ครับ วันทับงวดก็คือหลังจากเลขออกแล้วก็ฝันเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
อื
ก็เลยพิจารณาดูแล้วว่าโอ้ท่านให้จริงๆแหละนี่ก็คือว่าให้แหละแต่ให้ตัวเดียวคือสาม
ม ครับ
โอ้อยู่ยังไงก็ต้องมีสามงวดนี้
ครับ
เพราะท่านให้ตัวเดียวทีนี้ก็ไม่รู้จะตียังไงตัวเดียวเราก็ว่าอย่างนั้น ก็เลยลองว่าเอ้ามันตัวเดียวถ้ามันไม่สามศูนย์นึกว่ามันจะสามหนึ่งนี่มันสามตัวเดียวก็เลยว่าอย่างนั้นเลยจะตีเอาแบบนั้นนะนะ
ครับ
เพราะท่านให้ตัวเดียวนะ ให้สามตัวเดียว
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยฝันเห็นเลขสามลอยไปลอยมานี่สามคืนซ้อนเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ เลขสามตัวเดียว
อืม
ลอยไปก็ลอยมาอยู่งั้นแหละ
ครับ ไม่แน่อาจจะมี สาม ทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะพ่อเนาะงวดนี้
ใช่มันก็โอกาสเป็นไปได้ แต่ยังไงก็ต้องมาแหละ
ครับ
ไปบนก็ล่างสาม
ครับ
นิมิตแบบนี้
ครับ ครับพ่อ อืม ก็คืองวดก่อนนี่ก็มีคนไปวิ่ง ศูนย์ ถูกตรง ๆ เลยใช่ไหมพ่อ?
ใช่วิ่งศูนย์ล่างถูก
อ๋อ ครับ เพราะว่าเขาชอบเลข ศูนย์ ไม่รู้จะเลือกตัวไหนก็เลยวิ่ง ศูนย์ เลยใช่ไหมพ่อ?
ใช่เขาเลยวิ่งศูนย์ก็เลยได้
อืม ครับ
งวดนี้ก็คงจะอีกแหละนี่
ครับ
คงจะวิ่งสามนั่นแหละอีกเพราะเห็นสามตัวเดียวนะ
ครับ อืม ครับ ก็คือว่าถ้าไม่เป็น สามศูนย์ อาจจะเป็น สามหนึ่ง เนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม แต่เมื่อคืนนี้เพิ่งออกไปสด ๆ ร้อน ๆ เลย สามศูนย์
ใช่ ก็ เอฟ ซี แหละโทรมาถามว่าหวยลาวก็เลยเราเราก็เลยพูดว่าอ้าวลองก็ได้นิมิตนะลองไปซื้อเล่นดูไปสามศูนย์ศูนย์สามตัวเดียวแค่นั้นแหละเมื่อคืนเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้ยพอแต่บอกอย่างนั้นปั๊บก็รีบกดเขาเรียกว่าอะไรจะเล่นจะอะไรอะไรเขาปิดแล้วนะ
ครับอ๋อ ปิดรับแล้ว
ใช่ตั้งนานไม่โทรโทรมาตอนสองทุ่มเนาะ
อืม
เขาปิดตอนสองทุ่มก็เลยเสียดายดูแตไลน์มาบอกเสียดายจะเป็นจะตายอยู่
ครับ
โอ้
เพราะคุณพ่อบอกให้ไปซื้อตัวเดียวเลยใช่ไหมพ่อ?
ตัวเดียวใช่
อืม พอออกแล้วเสียดายคักเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม แล้วงวดนี้ เอฟ ซี ท่านนั้นเขาโทรมาถามหรือยังพ่อ?
ที่ที่เล่นเลขวิ่งศูนย์น่ะ
ครับ
ใช่
อืม
เขาก็โทรมามาแล้วแหละเขาก็โทรมาทีนี้เขาก็เลยก็เลยบอกว่ายังไม่ได้บอกเลยก็เราบอกว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะบอกอย่างนี้อะไรอย่างนี้แหละเขาก็รออยู่นั่นแหละใช่
ครับ อื ม ครับครับผม ครับ แล้วทีนี้หลังจากที่คุณพ่อฝันเห็นเลข สาม ลอยไปลอยมาเนี่ย ก็คืนต่อ คืนถัดมาเนี่ยก็ฝันอีกใช่ไหมพ่อ?
ฝันฝันนิมิตแต่ฝันนิมิตเกี่ยวกับเกี่ยวกับคนตายอ่ะนะ
ครับ
นิมิตนิมิตเกี่ยวกับคนตายถ้าฝันนิมิตอันนี้เมื่อไรส่วนมากสังเกตดูมันจะมีเลขเกี่ยวกับเลขตรงนี้เลขเกี่ยวกับเลขอายุนี่แหละมันจะส่วนมากมันจะออกอ่ะ
ครับ
มันจะออกเป็นประจำเลยเราก็เลยคิดว่าอ้าวออกเป็นออกเป็นประจำแล้วทีนี้ก็เลยว่าหรือว่ามันจะมาเลขตัวนี้ด้วยเลขอายุที่ว่านิมิตนี่นะ
ครับ
อายุแปดสี่เราก็เลยว่าแปดสี่แต่เราตีไปว่าตายแล้วก็ศูนย์
อ๋อ
ก็เลยเป็นว่ามีศูนย์แปดสี่อยู่ตัวหนึ่งอันนี้แหละแค่นั้นแหละ
ครับ ในฝันเป็นใครพ่อในความฝัน?
เป็นลุงที่เสียแล้วนานแล้วไม่เคยนิมิตเห็น
อืม ครับ
ท่านเสียไปนานแล้วเสียไปทั้งเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว
อื
ก็ไม่เคยได้นิมิตเห็นสักที
ม ครับท่านมาหาคุณพ่อใช่ไหมครับในความฝัน?
ก็เพิ่งมาเห็น ใช่ มาเห็นเหมือนว่าถือเหล้า ถือเหล้าขาวสี่สิบนั่นแหละสี่สิบดีกรีแหละเหมือนจะยื่นให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยว่าอ้าวแกไม่ใช่เป็นคนกินเหล้าแล้วแกจะไปถือเหล้าทำไมเนาะอะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าอ้าว
ครับ
มันจะเกี่ยวอะไรหรือว่ามันจะเกี่ยวเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับอะไรที่จะให้หรือเปล่าอย่างนี้
อ๋อ
ค่ะ
นั่นแหละอายุแกแปดสิบสี่ปี
ครับ หรือมันจะออก สี่ศูนย์ หรือเปล่าพ่อเนาะ
มันก็มีเป็นไปได้แต่ทีนี้เราก็เลยตีควบไปเลยเพราะว่าตายก็คือศูนย์อายุก็แปดสิบสี่เราเลยตีว่าเป็นศูนย์แปดสี่ไปอย่างนี้
อืม ครับ
นั่นแหละ
อืมถ้าไม่
นิมิตสองครั้งแค่นี้แหละ
ครับ ถ้าไม่ ศูนย์แปดสี่ ก็อาจจะเป็น แปดสี่ศูนย์ ก็ได้นะพ่อเนาะเพราะว่าเป็นท่านอายุ
ใช่
แปดสิบสี่
ใช่
แล้วก็เหล้า สี่สิบ ดีกรี
ใช่ถือเหล้าสี่สิบจะยื่นให้เรานี่แหละ
อืม ครับ ก็ไม่แน่อาจจะเป็น แปดศูนย์แปดสี่ หรือเป็น แปดสี่ศูนย์ อย่างงี้นะพ่อเนาะ
ใช่เป็นได้
อืม ครับ แต่เดิมทีนี่คุณพ่อก็ไม่เคยฝันเห็น คุ คุณลุงสักที
ไม่เคยเลยเป็นสิบยี่สิบปีไม่เคยเห็นเลย
อืม ครับ ๆ แล้วตอน ตอนที่ลุงยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านเคยแบบซื้อเลขซื้ออะไรอย่างงี้ เคยไหมพ่อ?
ไม่เล่นเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นหวยใช่เป็นคนธรรมะธัมโม
อ๋อ อ๋อท่านไม่ชอบเล่น อ๋อ ครับ
สวดมนต์ไหว้พระธรรมะธัมโม
อืม ครับ อืม แต่ว่ามา มาฝันเห็นคุณลุงเนี่ย ก็คือว่าอาจจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นถูกไหมพ่อ?
ใช่
อืม แต่ก่อนนี้คุณพ่อไม่เคยฝันเห็นท่านเลยใช่ไหมครับ?
ไม่ไม่ไม่เคยมาเห็นชัดชัดเจนเลยอ่ะ
ครับ อืม
ชัดเจนมาก
ครับ ชัดเจน แปดศูนย์แปดสี่ นะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ครับ แต่ว่าก็ยังเป็นปริศนาอยู่ที่องค์ปู่ท่านให้เลข สาม มาตัวเดียว
ใช่อันนั้นสามตัวเดียวเลยคืนทับงวดอันนั้นตัวเดียวเลยลอยไปก็ลอยมาอยู่นั่นแหละ
ครับ
นี่แหละสามตัวเดียวแต่มันจะโยงกันมาแบบไหนนี่แหละ
ครับ ครับ ก็คือส่วนตัวคุณพ่อตีเป็น สามศูนย์ กับ สามหนึ่ง แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ตีเป็นตัวอื่นก็ ก็ลองคอมเมนต์กันมานะพ่อเนาะ
ใช่
เราจะตีเป็นตัวไหนได้
ไม่รู้ รู้ที่ว่าเอฟ ซี ถ้าเราชอบเลขตัวไหนเอาสามไปใส่อ่ะ
ครับ
เอาบอกได้แค่นี้คือถูกเลยนะครับ
อืม
หวยงวดนี้บอกได้เลยยังไงก็มีสาม
ครับ มันจะมีสาม ครับ
แต่ไม่รู้จะข้างบนหรือข้างล่างไอ้สามตัวนี้
อื
แค่นั้น
ม ครับ แล้วใน ในลักษณะตัวเลขที่คุณพ่อเห็นเนี่ยมันเป็นตัวยังไงพ่อ
เลขสามแต่แต่ไม่ได้ว่าสามสามแบบนี้นะมันเป็นสามแบบไทยอย่างนี้
เป็น ครับ อ๋อ สาม แบบไทย
ใช่
อ๋อ
แบบนี้ แบบนี้
ครับ มันลอยไปต่อ ลอยมาต่อหน้าเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ลอยต่อหน้าอย่างเงี้ยลอยไปแล้วก็หายไป
ครับ
อีกสักพักหนึ่งก็กลับมาใหม่ก็ไอตัวเก่านี่แหละลอยไม่เห็นอีกไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้งหลายครั้งเหลือเกิน จนเราแปลกใจว่าเอ้าแล้วทำไมถึง ลอยไปลอยมาให้เห็นหลายรอบเหลือเกินขนาดนี้เลขตัวเดียวอย่างนี้
ครับ ก็ก็คือฝันเห็นเลขสามนี่สามคืนซ้อนเลยถูกไหมพ่อ
นี่แหละ ไม่ใช่ก็เท่ากับถ้าว่าก็คืนเดียวนั่นแหละแต่มันเห็นหลายรอบ
ครับ อ๋อ คืนเดียวแต่มันเห็นหลายรอบ มันลอยไปลอยมาใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่
อืม
น่าจะเป็นตัวอื่นมั่งให้เราได้รู้ก็ใหม่ก็เป็นแค่ตัวเดียวตัวนี้
ครับ
ลอยไปก็ลอยมาลอยไปลอยมาอยู่นี่แหละ
ครับ
เหมือนจะทำให้เราได้รู้ได้เห็นท่านจะแบบเหมือนให้เราได้รู้ว่ามั่นใจเลยแหละว่ายังไงก็ต้องมายังไงก็ต้องมีเลขสามอย่างนี้
ครับ ครับผม
นี่
ถ้าไม่บนก็ล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่แต่แต่
ครับเผลอ
ในความรู้สึกว่าคงจะเป็นข้างล่างแหละมาก
ๆอ๋อ
เพราะมันตัวเดียวเนาะ
ครับ
คงไม่เป็นข้างบนหรอก
ครับ เผลอ
สามตัวเดียวเพราะท่านอืม
เผลอๆมันอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าพ่อ
มันก็เป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างตัวเดียว
อืม ครับ ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ใครนี่ชอบวิ่งชอบรูดนี่ก็
ใช่
จัดได้เลยนะพ่อเนาะ
ใช่สามนะ
อืม แล้วอันถามหน่อยพ่อ อันคนที่เขาถูกเลข เลขวิ่งศูนย์งวดก่อนเขาถูกเยอะไหมครับ
ถูกถูกสามพัน
อืม
วิ่งสามพัน
อ๋อ ครับ โอ้ แสดงว่าคนที่เล่นเลขวิ่งนี่ต้องมีเงิน จำนวนหนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
เออ ก็คือว่าถูกใน ในจำนวนเงินประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ยังไงก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ท่านนั้นด้วยนะครับ ยังไงงวดนี้ก็ตามอีกเหมือนเดิมนะพ่อเนาะแนวทาง
ใช่ใช่
นะครับ แล้วโค้งสุดท้ายเนี่ย วันนี้ก็คืออยากจะถามคุณพ่อว่าเราจะทำเลขขันน้ำมนต์ไหมพ่อของงวดนี้
ขันน้ำมนต์ก็เคยทำครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ เคย เคยทำครับ
ทำแล้วงวดงวดที่ทำไม่ออกมาออกงวดตามหลัง
ออก ออก ครับ หกศูนย์ออกตามก้นนะพ่อเนาะ
นะ ใช่เอ๊ะมันก็แปลก
สังเกตเลขคุณพ่อนี่จะชอบออกตามก้น
ใช่
สาม สอง สี่ นี่ออกตรงๆเลยนะครับออกตามก้นไปเลยนะครับ
อ่าอันนั้นก็ออกตาม ตามมา
สามตัวตรงๆไปเลย
ใช่
นะครับ นะครับ งวดนี้คิดว่าองค์ปู่ท่านอาจจะให้ตรงๆก็ได้นะพ่อเนาะ ครับ
มันคงจะมีโอกาสแหละมันหลายครั้งก็คืนมันจะได้ก็ไม่ได้จะได้ก็ไม่ได้
ครับ แต่ว่าบางคน เอฟ ซี บางท่านนี่ก็คือจับทางถูกเขาก็ถูกใช่ไหมพ่อ
ใช่เขาจับทางถูกเขาก็ถูก
อืม
คือเขาจะไล่อะเขาไม่รู้ว่าเขาไม่ได้เอาตัวเดียวเขาเอาคือเอาหมด
ครับ
เขาจะไล่เลขทุกตัวเขาไม่ได้ว่า
ครับ
เขาจะเล่นแบบทุกตัวพอเขาเล่นชอบตัวนี้เขาก็ ซื้อกลับไปกลับไปกลับมาทุกตัวเขาก็ถูก
อืมก็คือว่าเขาไม่ได้เจาะจงซื้อตัวไหนตัวหนึ่งอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
มันก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะกว่าคนที่เลือกนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ยังไงงวดนี้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดมินอาจจะได้มาขอแนวทางของคุณพ่ออีกเป็นโค้งสุดท้าย อันนี้เป็นชุดต่องวดนะพ่อเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะของคุณพ่อเนี่ยนิมิตต่องวดมันมักจะแม่นถูกไหมพ่อ
ใช่ ใช่ นี่มีต่องวดนี่แม่น
ใช่ไหมครับแต่ก่อนที่มันถูกแบบ สามสี่ งวดซ้อนนี่ก็คือว่าเป็นนิมิตต่องวดทั้งนั้น
มีแต่ต่องวดใช่แต่ครั้งนี้แหละที่แปลกต่องวดให้ตัวเดียวเนี่ย
เออ แล้วก็ฝันเป็นเลขด้วย
เป็นตัวเลขให้เห็นเลยไม่ต้องตีเลยลอยไปก็ลอยมาตัวเดียวเลขสามเนี่ย
ครับ แต่เดิมทีคุณพ่อไม่เคยนิมิตแบบเห็นตัวเลขนี้ใช่ไหมพ่อ
ไม่ไม่เห็น มีแต่เป็นปริศนา
อืม ครับ นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกับนะครับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับ ขอบคุณคร
ครั
บขอบคุณคุณพ่อั
ค่ะขอบคุณค่
บครับ
ครับ
ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะเนาะเป็นความฝันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ